นี่เคี่ยวน้ำตาล ชิมเลย ได้ไหม โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้ กินข้าวเสร็จ เราจะไป ทำงานอะไรกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู อันนี้ก็วันสบายๆนะครับ เมนูวันนี้ก็มีนะครับลาบปลาแล้วก็มีไข่ลูกเขยนะครับ แล้วก็ยำปลากระป๋องนะครับ ไปชิมฝีมือ ไข่ลูกเขย สูตรง่ายๆ รสชาติพอดีเลยครับ ไม่หวานมาก ปลากระป๋อง ยำปลากระป๋อง ก็ ใส่ตะไคร้ใส่พริกนะครับใส่หอม
น้ำสิ เพื่อ ฉันก็เอาไปแกงกิน แกงไม่ใส่บาตรตอนเช้า ดู ไปเสียเลย ไม่ชอบ มะขามใส่มะขามอ่อนเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยว เขา
ขอ
ทำไหว กินดี
ยัง
ยังเดี๋ยวฉันจะไปกิน ฉันน่ะซื้อเนื้อต้ม ซื้อเนื้อไอ้ซักแม่อร่อยเด้อ
เนี่ย
ต้มเนื้อ เราฉันมาปุ๋ย
ร้อนๆเนาะ
เราก็มาปรุงใส่อะไรอะไรไม่รู้
อ๋อ
หัวขา
ยังเคี่ยวได้ไหม
มันเปื่อยดีเจนมันต้มไม่
เนี่ย
ฉันซื้อ50 บาทให้ยังงอ ไม่วานฉันซื้อมา ให้กระตู่ทำตอนเช้าอุ่นอีก
นึกว่าจะฟันดีปะนั่นเคี่ยวได้
บัว นิ่มเจน
เนี่ยมันเปื่อยเนาะ
วานก่อนมันแจกที่
อ๋อ
คนละถุงละถุงวานก่อนมันให้ฟรี อร่อยเลยฉันจะซื้อ50 บาทได้มาก
เขามีแต่เนื้อใช่ไหม
เนื้อก็อะไรเครื่องในมันน่ะ
อ๋อ
ไม่มีพุงดอกมีไอ้พุกตับพุกอะไร พุกไอ้ปอด ปอด
นะ
เนื้อมัน อร่อย แล้วมาปรุงใส่เครื่องมาใส่ลูกขาใส่ แล้วใส่ ที่แบบไปโชว์
อ๋อ
จะมีไอ้ที่ เขาเรียกอะไรคุ้ม
เนี่ย
แกมีใส่ขวดใส่เพียมาใส่ แกก็ชอบกินคือกันเลยพี่ชายเนาะ ไอ้แหลมมันเอาไอ้คอที่เขาย่างไอ้คอ งัวน่ะ
อืม
ซื้อเอามาสองอันสามชิ้น มันมี แม่เราก็มา หั่น เก็บมาโละออกแล้วก็เอาไว้แล้วก็ต้ม ต้มแล้วแกก็ใส่ถุงไว้ เอาไว้กิน
ครับนี่นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับก็คือพบสุข channel นะครับ วันนี้วันสบายๆของผมจากเมื่อเช้านะครับเราทำกับข้าวเสร็จนะครับ แล้วก็กิน <laughs> วันนี้ก็ไม่มีงานอะไรมากมายนะครับ ผมก็จะพามาชม ว่าวันหนึ่ง ผมเริ่มทำงานอะไรบ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน วันหนึ่งผมก็ ถ้าเช้าขึ้นมาเนี่ยเมื่อเราทำกิจวัตรประจำวันของเราเสร็จแล้วนะครับ ถ้ามีงานตัดผมเนี่ยผมก็จะเปิดนะครับตอนเช้าเนี่ยไม่มีธุระไปไหนนะครับก็จะ เปิดร้านตัดผมอย่างเมื่อเช้าเนี่ยมีลูกค้ามาประมาณ1 โมงเนี่ย ผมก็ได้ตัดไปแล้วนะครับ1หัว ถ้าว่างจากตรงนั้นนะครับผมก็จะไปเรียน งานเย็บผ้าเพิ่มเติม ในสิ่งที่เรายังไม่รู้เนาะ บางสิ่งที่เรารู้เราก็จะได้เอามา ปรับปรุงใช้ร่วมกันได้นะครับเพื่อพัฒนางานของเราหรือกลุ่มของเราอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้จะพาชมนะครับพาชม ร้านตัดผมก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศ เดี๋ยวดูรอบนอกก่อน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับเมื่อเข้ามา ด้านข้างก็จะมี สวนธรรมชาตินิดหน่อยต้นไม้นะก็เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ด้วย ครับ นี่ครับต้นไม้ เห็นไหมครับ ก็จะมีความรู้สึก สดชื่นนะ ช่วงนี้ก็เป็นโควิดนะครับผมก็ได้จัดสถานที่เอาไว้ สำหรับลูกค้านั่งรอ ก็จะมีเจลล้างมือ มีเก้าอี้นั่ง แล้วก็มีป้าย สำหรับ เมื่อมีลูกค้ามาหลายคนหรือจองคิวเอาไว้นะครับ นะครับอันนี้ก็ป้ายงดสูบบุหรี่ลูกค้าทุกคนมาแล้วก็งดสูบบุหรี่นะครับเป็นสถานที่สาธารณะนะครับ นี่นะครับด้านในของห้องตัดผม อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ผมได้ไปเรียนมาแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับ เนี่ย ดูรอบๆ ซื้อ ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นแมสที่ทางกลุ่มได้เย็บเอาไว้นะครับขายสำหรับผู้ที่ต้องการนำมาเลือกซื้อเลือกชมกันได้ อันนี้ก็จะเป็นจักรเย็บผ้านะฮะเป็นจักรเข็มเดียวนะครับ เนี่ย เป็นโต๊ะทำงานอันนี้ก็จะเป็น เวลามีงานมีออเดอร์มาเราก็จะมาทำงานกันตรงนี้นะครับในกลุ่ม นะครับ อันนี้ก็จะมี วันนี้ พนักงานหยุดไป1วันนะครับไปดูคนป่วยที่โรงพยาบาล เดี๋ยวจะพามาชม ด้านหลังร้านตัดผมว่าในอนาคตผมจะ ทำอะไรนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนอันนี้เป็นร้าน หลังร้านตัดผม นี่ร้านตัดผมนะครับบ้านอันนี้ก็จะเป็นทางหลังร้านตัดผมเนี่ย โครงการต่อไปที่ผมคิดเอาไว้นะครับวางเอาไว้ก็คือว่า ตรงนี้อาจจะทำเป็น ลาดปูนนะครับลาดปูน แล้วก็จะเป็นสถานที่เอาไว้สำหรับ ทำงาน อบรมอาชีพต่างๆตรงนี้นะครับอีกทีนึงนะครับ ก็กำลังคิดอยู่ว่าโครงการเราจะทำอะไรอันนี้อาจ จะรกๆหน่อย อันนี้ก็จะรกๆหน่อยนะอันนี้อุปกรณ์ทำไฟทำแอร์อันนี้เป็นของน้องชาย นะครับ อนาคตตรงนี้ก็ ต้องปรับปรุงกันใหม่ นี่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ชมบรรยากาศนะครับโดยรอบๆ นะครับผมวันนี้ผมก็ได้ พาดูบริเวณ บ้านของผมนะครับหรือสถานที่ทำงานของผมเองนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่สบายๆหน่อยนะครับก็คือไม่มี งานอะไรที่ ต้องไปทำหรือเป็นงานเร่งด่วนเท่าไหร่นะครับ ถ้า วันธรรมดาอย่างเงี้ยผมก็จะทำกิจกรรมอย่างเงี้ยของผมก็คือเปิดร้านตัดผมอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าถึงเย็น ถ้าไม่มีลูกค้าตรงนั้นผมก็จะมาทำงานผ้านะทำงานผ้า นี้ตอนนี้ก็ ทางกลุ่มหรือทางบ้านเนี่ยตอนนี้ก็มีแมสขายนะครับมีแมส เนี่ย ผ้าปิดจมูกครับตอนนี้ก็มีหลายสีนะครับหลายรูปแบบเนี่ย ตอนนี้ก็มีจัดจำหน่ายผมก็จัดจำหน่ายที่หน้าบ้านด้วยนะครับ หรือถ้ามีงานพวกงานปะงานซ่อมงานอะไรอย่างเงี้ย แก้ซิป อย่างเงี้ยผมก็รับทำนะครับเพราะว่า ผมคิดว่างาน เกี่ยวกับงานผ้าเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันหลากหลายนะครับหรือว่า เรียนตัดชุดเนี่ยตอนนี้ผมก็กำลังเรียนอยู่เดี๋ยวตัดเป็นชุดๆผมก็จะเอามานำเสนอให้ดูนะครับ การเย็บวิธีการต่างๆเหล่านี้ การเรียนมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า ในการเรียนในยุคปัจจุบันเนี่ยผมว่า ความรู้มันมีมากนะครับแล้วอาชีพก็มีเยอะขึ้นทุกวันผมว่านะในความคิดของผมอาชีพก็มีเยอะนะ อยู่ที่เราจะชอบแบบไหนอยู่ที่เราจะ ศึกษาค้นคว้าหามานะครับเพราะว่าใน โลกปัจจุบันเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเนาะ ดังนั้นเราก็ต้อง เรียนรู้อยู่เรื่อยๆเนาะผมว่านะ สำหรับตัวผมอ่ะผมก็จะชอบเรียนรู้อย่างนี้แหละมี กิจกรรมมีงานอะไรก็ ชอบ ใฝ่รู้ใฝ่หาอยู่เสมอดังนั้นผมก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอยู่นิ่งได้เนาะจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่ตลอดเวลานะครับ เหลืออีกอย่างหนึ่งเหลือคือ ขนมทองม้วนที่ผมไม่ได้ให้ไปดูโต๊ะเนาะเดี๋ยววันหลังผม จะนำมาให้ท่านผู้ชมดูนะว่ามันเป็นยังไงแล้วหรือตั้งแต่การทำก็ได้เดี๋ยวผมจะเริ่มทำเริ่ม ผลิตยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อย่างที่ผมทำนะครับ เลยวันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูก็ถ่ายแค่ร้านตัดผมแล้วก็เนี่ย ที่ ทำงานเกี่ยวกับงานผ้าอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นวันสบายๆนะเนาะวันนี้ผมก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับดู ความเป็นอิสรภาพผมคิดว่าเป็นความอิสรภาพกันแล้วกันเนาะว่างานในยุคสมัยนี้มันมีอีกหลายหลายอย่างเนาะที่เราทำอยู่ที่บ้านก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ แล้วเราทำเป็นอาชีพเสริมได้ไม่ได้ หรือเรามีงานหลักอยู่แล้วเราก็มาทำเป็นอาชีพเสริมก็ยังได้อีกเนาะดังนั้น ผมก็เลยอยากนำเสนอมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่บางคนคิดว่า เราจะทำอะไรดีฮะอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งงานมันมีหลากหลายผมก็จะค่อยๆทยอยนำเสนอออกไปนะครับ ยังไงก็ขอให้ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจนะครับผมจะได้นำเสนอในคลิปต่อๆไปอย่างดีและมีคุณภาพนะครับวันนี้ก็ขอจบ รายการเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ